Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you.
เฮ้ยโอ้โหกัปตัน5แถว กัปตัน5แถวให้และคูณแล้วจ้า ปังไม่ไหวจริงๆ625เหรียญกันไป super super สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องและคูณใส่แว่นอโยโย วันนี้ก็อยู่กันกับกัปตันบราวตี้นะคะ วันนี้และคุณนะคะก็จะมาเล่นเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะทุน103เหรียญกันไปค่ะเริ่มหมุนกันก่อนเลย5เหรียญทองนี่หมุนละ5ไปก่อนเลยหมุนละ5ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ และกูใส่แว่นกันสักนิดหนึ่งนะคะเอ้ยเอา บวกกันไปรับกันไปก่อนจ้า117เหรียญโหย ปัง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 อ่ะหมุนกันต่อหมุนกันต่อ นี่แน่อุ้ยตะขอโอ้โหตะขอเกี่ยวใจแก้วดวงตาของหนู เหมือนจะ เรอ <laughs> เรอทากรักเธอกันอีกแล้ว เอา นี่ scatter หรือเปล่า scatter หรือเปล่ามีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ ได้ให้หนูเถอะให้หนูเถอะเอาไปเป็นค่าข้าวที่โรงเรียนวันนี้ตึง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 ภาพไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหกัปตัน5แถว กัปตัน5แถวให้และคูณแล้วจ้า ปังไม่ไหวจริงๆ625เหรียญกันไป super super โอ้โห จัดปุยมันจะเกินปุยมุยมันเกินปุยมุยเนี่ย125เหรียญกันอีกแล้วค่ะ สวยงามสวยงามป้าบไป สวย อู้ได้อีกโอ้โห5แถวติดๆเลย มากับและคุณมั่นใจได้เลยว่าแตกอย่างแน่นอนหนูเล่นเกมไหนเกมไหนก็ปังนะฝากกันด้วยนะคะลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเลยนี่บวกกันไปก่อนทุนแค่100เหรียญเท่านั้นจัดกันไปรับกันไปค่ะ 2,217 เหรียญนี่ปังไม่ไหวจริงๆนะคะใครอยากได้อยากโดนแบบนี้รีบกดกันได้เลยกดก่อนรวยก่อนจ้าและคูณใส่แว่นอโยโย
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you.